ใเป็นเป็นเกมลูกที่นอ้องเยนอนมาแล้วเย็นเหม่อเลยเฮ้ยผมมีมือถือหน,น่ฮะเขาบับว่าห้งทุงเนาะ รักโลกทำให้ถือรักโลกรักโลกสบายดีเด้อพี่น้องการจะแข่งจะสบายดีสบายดีพี่น้องเสีร์เอลเสีร์เอลเนาะอู้เย็ยนมือเดี๋ยน้อยเอ้ยเย็นเพื่อเย็นมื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 อตอนนี้ก็เขามาในสนามเรียบร้อยแล้วพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งพุดบอลเนาะเตะกระซับเม็ดเล่าไทยพี่น้อง ตีโอนเครื่องซื้อๆพี่น้องเนาะฟังนี่ฟังนี่จะเป็นเล้าฟังนี่จะเป็นไทยเนาะนี่จะเป็นไทยเด้อพี่น้องเด้อเข้าสู่สนามธรรมศาสตร์เซเรียกับการแข่งขันฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลเอ็กซิบิชั่นแห่ชาระหว่างทีมชาติลาวและทีมชาติไทยสวัสดีสสวัดีเจอกันที่เราฮะเซาฮะยูมิ สาวยูม yeah, oh, like uh, hey, no, no, oh. no, ิก้าสบายดีเบาอันซะแนวเอันกระดินสบายดีอากอยฝึกอากอยเนาะนี่มาน้อยน้อยน้อยทำหน้อยทำหน้อยทำหน้อยเนาะสบายดีพี่บ้อมนี่ใส่ไส่เท้าผ้ามากวันนี้มากัน ห, Estado, หาพนเนาะหาพนพี mm ่น้องถ่ายภามาไกลเติบเลยจากเข้ามาจากที่เข้ามาที่ม่แมนถ้าเป็นวันธรรมดาทั่วไปกับรถอาจจะติดเนาะแต่ว่ามืัอนี้เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์กับรถบอคอยติดพี่น้องสะดวกสบายอยู่มาเช้าวขวดนะพี่พีงนี้จะเป็นทิมซาร์ด้าพี่น้องยยยันเเองหมาลข อันนี้สุดแดงเนาะสุดแดงสุดลงสนามบัวสีใดเนาะอาจนีเป็นสีฝาเนาะอันนี้ก็จะเป็นพลังคว้ามือก็จะเป็นทีมชาติไทย สีแดงคือกันพี่น้องสีซ้ำๆลายน้แดงเข้มๆเนาะอันนี้กับสูตรสูตรตสนามตัวจริงกับบูฮัวดีนี่คือบอลน่าดูตองเปลี่ยนทาเบิ้งพี่น้องทาส้มทาเสียน้ำกันเด้อเขามาในสนามเลยเดี๋ยวสีนไทยแบบเดี๋ยวเรียกว่าฮเบิ้งเลยเนาะพุทธละเขาเขามากันซีฮากนบูฮัวเดี๋ยวะเขาเปลี่ยนโตพร้อมเดี๋ยวว๊อ เอาซื้อมาโยนี่ลงเกิดซื้อเกิดมาอยูวันไหนเปลี่ยนโตวันไหนเออท่านแลนลงไปเรือยมาเลยนะวันนี้แล้วอันการขลายคูขสนามเือปั๊บไล่ออกจากสนามปดะเบิมซ้ำนี่พี่น้องคนมาเบิรงหลายเนาะโอ้ยไล่บาสไล่วันนี้ว่าโบว่าอันกองเชียร์จากฟังเราเฮ้ามาหลายปันใดเนาะพี่น้องเฮ้าก็บวกเช่กันฟังนั่นบบว่ามีหลายปันใดเนาะ แต่ว่าที่เมามากอะประมาณสีหาคนนี่แหละตอนนี้ก็กาลังานอ่านรายชื่อ bon นักเตะบอลน้อพี่น้องเดีย๋ยวมาเบิ้งมาเซียมาส้มนักกันเลยพี่น,อน้นองเนะดี๋ยวจีไา้เบิ้งนะตอนนี้ก็บล่อถ่ายจักน้อย นาครับสูสนามแข่งธรรมศาสตรล์ลังสิทพี่น้องนั่งกอดสนามเลยอยอดอนนี้เปิดโตนกักฟุตบอลพี่น,อออน้องออกมาสูสนามกรรมการกรรมาการได้สีแดงได้สีแดง สีแดงนะครับ

ใชน,นะครับต่อไปตอนนี้ลงสู่สนามเมธีเรียบร้อยแล้วพี่น้องทีมสาตไทยและทีมสาตลาวเนาะมาเบิงว่าไพ่สี่แผ่ไพ่จีสนาพี่น้องมาหล่นเสี่ยเป็นแห้งอกแห้งแก่ํกกากันเด้อพี่น้องเสี่ยทีมไหนกับปวากันต้องพี่น้องเนาะแล้วแต่ผู้มัดพี่น้อง ว่าจะเป็นทีมสาดน่าน้ำเงินเด้อด้อทีมสาดน่าเด้อพี่น้องทีน้ำสีน้ำเงินไทยสีแดงเนาะไปเสียรไทยก็ได้เสียร์เราก็ได้นะพี่น,นออ้องเนาะมาเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นจระไยมาเริ่มลงสนามเกียบอลพี่น,อน้องเล้าเป็นคนเกียบอลเนาะเล้าเป็นคนเกียบอล ซาทีมซาตเล่าเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งน้ำกันเด้อว่าจะเป็นจอไรเด้อโซนเด้อนี่โซนโซนโซนตอนนี้ไทยได้บอลเนาะตอนนี้ไทยได้บอล ไหนหน่อยน,นะนบ่<อ>จังเออซากไทยฮะก่อนนะซาก่ายฮะก่อน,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 นตอนนี้ตอนนี้ไทยได้บอลเจาสเร็ต้บอนหนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะซากลวตอนนี้ไทยได้บอลเนาะไทยได้บอลยูมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องวันเน็นจะได้เอา

เปอร์จิบิบิเกร์ะเป็นกัปตันทีมเน่ะกัปตันทีมเลาเนาะยังองบอลยู่พี่น้องใช่ยังไดบอลยูใชยังไดบอลอยูพี่น้องเป็นลูกทุ่มของฝังไทเนาะ ว,ว่าถ้าเป,เป็นเกมลูกพี่น้อง โมเดิร์นมโอ้ล้ำล้ำพี่น้องล้ำนาล้ำนาเรต้องเบิ่งล้ำนาก่อนล้ำนายิ่งแปลนพี่เออยิ่งแปลนพญาเรายิ่งบประตูมว้เบิ่งพี่น้องยิ่งแปลนยิ่งแปลนอันนี้เป็นโดกงต่างเตะอื่นเนาะ ประตลำนาของฟังไทยเต้ข้นของฟังเล่าเต้ึ้นมาอาณาประตูของฟังไทยเดืองมุ่งได้เอ,าาเอ้าฟังไทยยังงวะไได้บอลฟังเล้าฟังเล่าตรงไหนคือประตู่น้อเต้ขึ้น

เต้เออไปโดกตั้งเต้บอกไปลูกเตะแจ่พีน้องพอาฟังได้ลูกเต้แจ่เนาะมาหลุดมาเสียงทำกันเด้อเียเชียขาลูกเต้แจม่อ้เปิดคือมา mọi lắm mặt mày bơi dậy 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 bơi 6 bơi dậy bơi dậy bơi ประเทศไทยทีมห้องบอลดีๆนะเดินสินทองอ้าว ลูกกว่าถ้าเด็กขึ้นเนาะอันนี้ไทยก็ถือว,ว่ามีโอกาสในห้องบอลหลายกว่าอันนี้เบอร์หาเบอร์หาส่งไปปีขัวเนะวาะเด,ดี๋ยวขัวส่งขึ้นส่งขึ้นหลอดบอนลอดบอนออกบอลกลุ่มของฟังเล่าอันนี้ผ่านไปซิปนาทีแล้วพี่เนาะซิปนาทีเ่เลย Lâu <laughs> lâu, <laughs> สามเพื่อนอีกแล้วตรงกับไปกับมาเบอร์เจ็ดได้บอลเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดได้บพาะเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เบอร์สิบเจ็ได้บอลแล้ถึงได้สกัดไว้ทีมสัญญาวได้บอลเนาะเบอร์เจ้าเบอร์เจ้าไปไปไปออสวยห้ามไปไปไปเบอร์สิบเจ็ดเนาะกัปตันกัปตันทีมฟังแล้ว ทนที่งเล่าสทงไอเบอร์ซ <Gym nas ator> <idos> ีเ <teor IS 2> ี่น้ยงเบอร์เสทงไอเบอร์ดางาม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 ไรชิ้ไส้ิ้นไส้ิบอนฟิบอนโอ้เจ้านี้ผ้ามาอย่างจุบันนี่เว้ยแบบเท่า มีแต่สี่คนในบ้านนั่งอยู่กับฟังได้เนาะห้องห้องบ้านลรยกลัวทานไปสิบเอ็ดนาทีเลยพี่น้องม้มดตอนนี้พักครึ่งแรกพี่น้องสปปลาวครับทีมสาตไทยยังอยู่ในสกอร์อยู่ในสกอร์ว้าว,าว ซุ้นๆอยู่พี่น้องครึ่งแดงยิ่งซุ้นๆอยู่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งครึ่งสุดท้ายเนาะทั้งสองพี่น้องจะเป็นจังไงพักครึ่งแรกก็พากันมากินข้าวพี่น้องลงมาหน้าสนามเนาะจะมีนี่แหละอันนี้บรรยากาศหน้าสนามนะพี่น้องเนาะออกมาพากันมาซื้อของกินกินข้าพ่นก็ออกมาไล่เข้ากับทีมาซื้อของกินพี่น้องจะซื้อกินยัง กอาจจะถ่ายได้บอไลายพี่น้องโทรศัพท์ตายโทรศัพท์อนาเจ้าขาวหน้าเจ้าขาวมันมักเป็นเนาะเป็นป่ะเออสิบสามของไอดอนก็เป็นสิบสามโปรแม็กพี่น้องน้องน้อยว่าของไอดอนกับสิบสามคือกันพี่น้องเมื่อกันนาเจ้าขาวไปเลยข้องคกำแพงก็คือกันพี่น้องหน้าเจ้าขาวไปเลยเนาะกระถ่ายบ่ได้พี่น้องกล้องก็เขาบ่ให้ถือเขาไปพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะได้ถ่ายน้อยเดียวแต่โทรศัพท์สีตายไม่กินอีกว่า ยาก,ก็ยายัางหอยกินอันหนึ่งแล้วหอยอีกอเพราะว่าเอา,อายาเนี้ยเอาชนามเียก็ได้ี่ีลูกสินบ้างลูกสินบ้งางนีลูกนเนี้ยบ้งเออนีเด็กสาวยูมี่นอนพี่น้องแยูามาเพเดียวมาเพเดียวเลยได้นั่งรถมาสี่สิบกิโลเสือมงเนี่ยเป็นใกล้ก็เหา<ะ>่เาปะ กล้กว่าเขาอีกนี่หรอใกล้กว่าเขาอีกนะเอาเลยเนียนๆอยู่ตอนนี้ c ัก c จะเป็นอะไรมันดีเนาะมันสก้อนยังซูนๆอยู่พี่น้องเราไงมาทาเบิงตังซองแล้พี่น้องว่าจะเป็นเจไดเดี๋ยวตอนนี้ก็หานางพักพรซื้อหน้าซื้อหนซื้อของกินกินอุ่นทองกินก่อนได้แสนครึ่งเจไดหลังจากซ้คซึ้งแรกจบไปแล้ว ตอนแหลกเราคิดว่ามันมันเขาจะยิงลายก่านีเนาะเพราะว่าเพราะว่าเขาโตลายนะเพราะว่าทีมเขาทีมห้องแห่งอิลีนะแต่ว่าพอมาบ่งครึ่งแหลกจบครึ่งแหลกไปกับเขาเชื่าว่าบกขาดกันลายได้เลยสูสีเนาะเอาจริงๆกันเล่าเกือบยิงได้เนาะแมนเกือบแห่งอิลีเกือบเกือบกับสูสีแหละ่นาสินไล่อยู่แต่ว่าแมน แต่ S <S ว่าเปอร์เซ็นต์ข้องบ้านเขาได้ไร้ายกว่าเนาะ้อรอหลุดน้ำกันพี่น้องรอหลุดน้ำกันพี่นอ้องพี่น้องอ่ารอส้มโรเซียทั้งนีกน้ก็ได้แล้วก็กท,ทั้งไทยทอดชุดจั๊กสองได้ปะรวมกันนี่มีอายประชงมาอยู่จั๊กสองได้เพิ่นเบิ่งทั้งทรทัศน์สู <โอ S 1> <laughs> ้ทุกคนสู้ๆเด้อสาวปอเลาวเฮาเป็นยมกำลังใจให้เติ้งสีมาหน่อยแเจก็มานะแต่ก็มานะอยู่ไปอยู่มันเนาะกระเจก็แย่เนาะเพราะว่าเฮาบริจับกล <laughs> ุ <ง S 2> ่มกันเพราะว่าเห็นอยู่บอล เพคนถือทุ่งเหล้าไล่บอลประมาณเขาไปเพิ่งประมาณห้าคนย่างไปทักแต่ก็อาจจะมีไรกว่านั้นเพราะว่าเขาบริถือเออสาเบิ้งอะไรพี่น้องเดี๋ยวจบคุ่นแหละจะสีต้าม้าคุณเหล้อรอชมรอเสียไปเอาไปหาบอลนั่งพู้สัเมื่อยเลยครับกับอันจังย่างไป้ใช้ เพ่อเพื่อพ่อเห็นตารางแบวห็ไได้เลยค่ะเ้าหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณลูกค้าตัวเนียวเล้ถง5นี่ยเอาเนี่ยยัวจัดมานักานเท่าไหร่47ัแปนชั้นติดงถวตนดขาติดขาหมดแล้วหมด้ต่น่อยไปสื่อนี่ป่สื่อลงกีนนั้นในถ้วยหนึ่งอ่ะ เออพอได้ถือเป็นั่งกินเออเอาผสมกันเลยเอาป่นกันเลยเอาเขแม่นบอกงกินอเลยเออเสื้ออันนึงกินน้ำกันเท่าบ่ยากวันใดนะเออเอาผสมกันผสมกันี่นี่เอาผสมกันคบบยาบอาถ้วยหนึ่งแหละถ้วยตัวใดถ้วสี่สิบบาทครับ สีทอ,องไปกินก่อนพี่น้องโทรศัพท์สีตายแล้วพี่น้องเอบอบระเด็นะแล้วเสียใจอะไรกล่องเขาบังให้ถือเขาพี่น้องกล่องกโกฟูกะเขาบังให้ถือเขาไปในเขาให้พาไว้อยู่นอกโทรศัพท์ถือเขาไปท้ายได้ซ้ำหนึ่งประเด็เพราะว่าสีตายพี่น้องมีมัมมีมัมมีมัมเป็นจอขาวขึ้นมาเลยพี่น้องจำโพดลอ,อกเลยจอขาวขึ้นจอขาวขึ้น เขาว่าโกโปเอันเขาว่าอันชิปซามโปรแม็กมันหมักเป็นนะนะพี่น้องนี่บรรยากาศอยู่หน้างานน่างามป๊อกไปนลาตองไปซื้อทุ่นกันเลเออซื้ออยู่ทางทึ่นก็ได้วัวห้ามกระโดดมากับักออกคือไรอ่ะอ่านเป็นจอกันทือได้สองทื่อไรบ่เออคือว่าเห็นเห็นเขาว่างไว้เนาะอาจจะบ่ได้เห็นเขาว่างไว้ทั้งหน้าอยู่ ่ะพี่น้องเดี๋ยวหาบอลนั่งเทมือยนั่งกินอันนี้ก็ลูกศิลน์ก็นี่คือบรรยากาศนางานเด้อพี่น้องดูจะคือแปลงที่เจาะเข้าอีกขึ้นเลยด้วยไอปิดปประมาณสิบแปดนาทีปิดเครื่องปะอออันนี้ก็มีคยังก็มี อัดลงเตอยู่ได้ับาได้เื้อถ้าว่าอยากเบิ่งอีหยังก็อย่เบิ่งอาจจะบ่เสื้ออาจจะบ่จเพราะว่าทําให้อ่ายอนโทรศัพท์น่ะกล้องเข้าบ่ให้เขาเนาะเออกล้องโโกล้องอีหยังก็ยาขนาดกล้องเสีย่ปล่อยก็ยังบ่ให้เขาเนาะก็ใช้โทรศัพท์แหละโทรศัพท์ก็แบตเบิดเริ่มแล้วเริ่มแล้วบ่รเตะแล้ว กินกินเป็นกำลังใจในเด้อ well, พ uh, no. no. ี่นองเด้นอู้หันกินคือหิวนี่เนาะกินคือหิวนี่เนาะมูมามูมามูมาทิวเข่า่ะมามมามนท้วเน่ยข้างในไอ้้หกสิบเนบอกขแค่สี่ิาไปครบาต ไปเป็นกำลังใจนะเด้อเต้แล้วเต้แล้วคืนสองึ้นแล้วเลื่มแล้วไปกินก่อนพี่น้องกินบอสสิทายกินเนาะ